สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ ยังเช้าไหมอ่ะยังพอเช้าอยู่วันนี้ก็มา ดูทีวีรุ่นเก่าๆเนาะเรายังซ่อมกันอยู่นะครับบ้านนอกจอแบนก็มีนะ แต่ว่าหลังๆรู้สึกว่าจะเริ่มมีจอแก้วเข้ามาอีก ไม่ทราบว่าเพราะอะไร หลังจากเราตื่นเต้นกับการโดนแฮ็ก Facebook ก็ ระวังกันด้วยนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพ หากินแบบนี้นะครับแฮ็ก เพื่อนอีกคนนึงส่งข้อความไปให้เพื่อนอีกคนนึงอย่างเงี้ยหลอกให้โอนเงินนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็ข้อความที่ถามขอรหัสนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้ก็เฟซผมก็กู้กลับมาแล้ว ก็ใช้งานได้ปกติ โอเค มาดูทีวีตัวนี้เนาะ Panasonic ตัวนี้ภาพก็ยังสวยอยู่ Panasonic 29 นิ้วแท่น GP41 ภาคจ่ายไฟ ตัวนี้อาการเปิดไว้นานอยู่ ร้อนแล้วเครื่องดับ LED กระพริบ กระพริบเป็นจังหวะ ไม่รู้อะไรเสียนะ ก็เดี๋ยวจะมาเฉลยรอบหลัง ตัวนี้ดูภายในก่อน เครื่องนี้รู้สึกว่าจะสดๆเลย ยังไม่ผ่านช่าง จุดอ่อนรุ่นนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับ อาการเปิดร้อนดับไปเลยก็ภาคจ่ายไฟ IC ภาคจ่ายไฟ C ไฟลอยแห้ง นอกนั้นก็ดูชุด ไฟเลี้ยง ชุด regulate 3 โวลต์เนี่ย ร้อน ไฟออกเกินอย่างเงี้ยก็ ตัดดับได้ แล้วก็ C แห้งแถวแถวชุด regulate ชุดไฟย่อยแห้งก็เกิดอาการแปลกๆได้ GP41 รุ่นเนี้ย ก็ สำหรับท่านที่ยังมีซ่อมแล้วก็ยังไม่แม่นก็ คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ดูว่ามันเกิดจากอะไร เดี๋ยวจะมาเฉลยใน EP ต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราย้ำปิ้นจุดที่ตัวเครื่องจะร้อน ร้อน มากๆก็จะมี IC เวอร์นะตำแหน่งเนี้ย regulate 3 โวลต์ regulate 1.8 regulate 5 โวลต์ 3 โวลต์จุดเนี้ยที่ต้องย้ำตะกั่วใหม่ ประมาณเนี้ยตัวที่ดูแล้วร้อน บางทีเรามองดูอาจจะไม่ร่อนนะเพราะว่าตะกั่วแบบใหม่มันจะเป็นแบบด้าน จะดูไม่ออกต้องย้ำลงไปใหม่ ก็ประมาณนี้ตัวนี้ผมย้ำเสร็จแล้วล้างปินละบางทีก็แทบจะดูไม่ออกว่าย้ำไปละ เดี๋ยวมาป้อนไฟวัดไฟแต่ละจุดกัน เดี๋ยวผมเสียบปลั๊ก มิเตอร์อยู่โน่น วัดไฟ141นะ เนี่ย เห็นไหม ไฟ100ได้141ไฟ5โวลต์ regulate ตรงนี้นะ ก็ได้5โวลต์3โวลต์3โวลต์จุดนี้นะ ได้ 3.36 ถือว่าได้ละ3โวลต์จุดเนี้ย regulate ของจุดเนี้ย ไฟแต่ละจุดต้องอยู่ในสเปคเลยนะครับ 3.29 ก็ถือว่าได้ไฟ 1.8 ตรงนี้นะครับ 1.8 ได้ 1.85 ก็โอเคไฟเลี้ยง ตัว IC ตัวใหญ่ตำแหน่งเนี้ยตัวนี้8โวลต์ได้ ตำแหน่งเนี้ย5โวลต์ 5.2 ได้ ไฟต้องอยู่ในเรทนี้เลยนะครับ ไฟ180เลี้ยงตูดหลอด ก็ได้219โอเค ไฟเลี้ยงเวอร์ 14ไฟลบจุดเนี้ย จุดเนี้ยลบ14ไฟทุกจุดวัดดูแล้วเบื้องต้นนะครับก็ อยู่ในสเปค ที่โอเค ทีนี้เราก็จะลองเครื่องทิ้งไว้ สักระยะหนึ่งว่าจะมีอาการอะไรแทรกไหม ดูภาพหน้าจอ ก็ตอนนี้ภาพดีสีสวยเลย สำหรับอายุจอขนาดเนี้ย เดี๋ยวรอลุ้นว่ามันจะดับอีกไหม มาดู Panasonic ที่เรา ลองไว้เมื่อกี้ สังเกตดูนะครับหน้าจอจะสว่างขึ้น แล้วมีเส้นแบงค์เส้นสะบัดกลับ พอมันเปิดไปนานๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นจอก็จะสว่างไปเรื่อยไปเรื่อย จนทำให้ ABL เช็คเจอว่ามี ไฟ ลบเยอะขึ้น เครื่องก็จะตัดดับไป อาการนี้ก็เป็นไปได้ที่ทำให้มันร้อนระดับ อันนี้ก็คือ VR ของตัวไฟสกรีนมันเสื่อม ก็จะเดี๋ยวจะโมวงจรทำไฟสกรีนตัวใหม่ขึ้นมา ไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนไฟแบกใหม่ ซึ่ง ราคาก็สูงแล้วก็ไฟแบกก็เริ่มหายากแล้ว แล้วก็ไฟส่วนอื่นก็ยังใช้ได้ปกติ แล้วก็จุดนี้ก็ยัง แก้ไขแต่เฉพาะจุดทำไฟสกรีน ก็น่าจะโอ เดี๋ยวแก้ จุดนี้แล้วก็ค่อยลองดูว่าจะมีอะไร อาการอะไรเสริมมาอีก ธรรมชาติ มาต่อจาก เราบัดกรีปริ้นเสร็จแล้วนะครับ ลองเครื่องไว้ สักระยะหนึ่งหน้าจอจะเริ่มขาวมีเส้นสะบัดกลับ ตัวนี้ก็ตัวเสียจะอยู่ที่ไฟแบก VR สกรีนมันเริ่มเสื่อมเริ่มยืด ก็จะทำให้ไฟสกรีนขยับเองได้สูงขึ้นสูงขึ้น ตอนนี้ก็คือโม ทำไฟสกรีน ขึ้นมาใหม่ ทำไฟสกรีนก็คือเลียนแบบวงจร ตัวนี้โซนี่จะทำแบบนี้โซนี่จะไม่ได้ใช้ ไฟสกรีนจากตัวไฟแบกนะครับ จะ ทำดึงความถี่จากขา C ของหอตัวนี้ผมดึงจาก ขาโยกเลยโยกของหอมันจะใกล้ จุดที่เราจะต่อเข้าปิ้นไฟสกรีน นะครับ แล้วก็ตัดสายไฟสกรีนตัวเดิมออก ไฟจุดนี้บางทีถ้าเราวัดมันจะได้สูงนะครับ 400-500 โวลต์ ก็ไม่เป็นไร เรามาดูภาพเอา ภาพหลังจากเรา ต่อไฟสกรีนชุดใหม่เข้าไป จะกระพริบนะครับ แต่ภาพหน้าจอปกติก็สวยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดีกว่าเราเปลี่ยนไฟแบก มันจะประหยัดไป ไฟแบกตัวนี้ก็เริ่มหายากละ นะครับ อาการนี้ก็จะแก้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไว้อีก สัก นานๆ สักระยะหนึ่งเดี๋ยวมาดูมันจะตัดไหม ขณะนี้เวลา 15:10 น.ตัวนี้จอ Panasonic 29 นิ้วนะครับ หลังจากเราแก้อาการจอขาว ตัดดับ นะตัวนี้ก็ ลองไว้ได้ประมาณชั่วโมง 10 นาทีก็ยัง ภาพดีสีสวยยังไม่ตัดนะ คิดว่านะน่าจะผ่านแล้ว เพราะว่าปกติไม่ถึงชั่วโมงก็ออกอาการแล้วตัวนี้ 29 นิ้วพานา ตัวนี้ก็ ชาร์ป เส้นเดียวแนวตั้ง ตอนนี้ก็ ผ่านแล้ว ตัวนี้สีด่าง ชาร์ปเหมือนกันสีด่างก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็จอแก้ว 3 เครื่องวันนี้ก็พร้อมให้มารับนะครับ